สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven to Channel และวันนี้ Seven to Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนาน4อัศวินหรือว่ากาลวิบัติ4อัศวินนั่นเองเนี่ยผมตอนที่ 69 เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยการานกับเมล่าที่ได้ฟื้นขึ้นมาจากพลังของอาร์เธอร์เนี่ยก็ได้ถูกจัดการโดยเพอร์ซิวัลทิสตันและกเวนส่วนแลนสล็อตในตอนนี้เนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปที่ปราสาทเพื่อตามหาอัศวินที่เขากำลังตามหานั่นคือสตาร์ไวเซอร์และก็ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยตกใจมากว้าวสุดยอดเลยทิสตันแล้วทำไมนายถึงเพิ่งมาโชว์ละเนี่ยทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็ได้เกาหัวแล้วก็ได้พูดว่า จะว่าไงดีอะมันก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าสุดยอดขนาดนั้นเอาความจริงแล้วมันเป็นร่างที่ฉันไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่นะเพอร์ซี่เนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่ามันโคตรเจ๋งอะโอ้โหกเวนและเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะแต่เหมือนกเวนในตอนนี้เนี่ยจะกอดอกทำเป็นเมินเพอร์ซี่เนี่ยจึงได้พูดไปว่ากเวนเขาเป็นไรนะและกเวนเนี่ยก็ได้พูดมา ฉันเราไม่ชอบจริงๆทำไมนายน่ะถึงซ่อนพลังของนายไว้ด้วยตัวนายน่ะทำมาเยินยอฉันแล้วบอกว่าฉันนั้นแข็งแกร่งฉันนั้นแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็พูดนั่นพูดนี่แต่แล้วทำไมในความเป็นจริงฉันคิดว่าตัวนายในตอนนี้น่ะน่าจะเก่งกว่าเราสองคนสิทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดไป ฉันว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะและเหมือนเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดแทรกแล้วว่าแต่ว่าฉันเจ็บอะไรตรงหัวฟะเนี่ยและเหมือนหัวของเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยจะถูกกระเวนไล่โขกจนในตอนนี้เนี่ยหัวเพอร์ซี่เนี่ยถึงกับโนและทิสตันเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าคือฉันน่ะก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกเพราะว่าฉันก็มีเวลา limit ในการใช้งานอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วฉันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรอย่างที่เธอคิดแล้วจากการต่อสู้ตะกี้น่ะยังไหวอยู่ใช่หรือเปล่าเพอร์ซี่เนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่าก็คงไหวแหละส่วนกเวนเนี่ยก็ได้พูดมาว่า <laughs> ยังไงซะตัวฉันก็ยังคงเป็นคนที่แกร่งที่สุดอยู่ดีนี่นะแล้วจากนั้นแก๊งสามเกลอเนี่ยก็ได้มาถึงเพอร์ซิวัล แล้วว่าแต่ว่าที่นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ยดอนนี่เนี่ยก็เลยพูดมานั่นสิการต่อสู้นี่มันการต่อสู้ของสัตว์ประหลาดชัดๆแต่เหมือนในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกำลัง act ท่าอยู่เฮ้เฮ้เฮ้แต่เหมือนในตอนนี้นาซีเนี่ยจะห่วงเพอร์ซิวัลมากเพอร์ซิวัลนี่นายปกติใช่ไหมเนี่ยเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาปกติแล้วนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าแน่ใจนะว่านายเนี่ยโอเคนี่นายมีแผลหรือว่ามีอะไรตรงไหนนะกระทบกระเทือนหรือเปล่านะเหมือนในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกำลังเหวอ แล้วจากนั้นทิสซันเนี่ยก็ได้พูดมาจะว่าไปแล้ว2ปีศาจตะกี้น่ะคือบัญญัติ10ประการที่ได้ถูกจัดการโดยเหล่า7บาปแต่ที่มันสามารถขึ้นมาต่อสู้ได้เป็นเพราะว่ามันคืนชีพมาจากพลังของราชาอาเธอร์พลังแห่งความโกลาหล Chaos ดอนนี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตกใจ10บัญญัติถูกคืนชีพในฐานะเบี้ยแล้วจากนั้นเพเรโอเนี่ยก็ได้เดินมาตัวเพเรโอนะฮะได้พูดว่าต้องบอกว่าการต่อสู้ตะกี้นะเป็นการคุกคามอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับมนุษย์นะที่ต้องเผชิญหน้าด้วยพลังของตัวเองในตอนนี้ราชาอาเธอร์นั่นนะได้ข้ามเส้นที่ไม่ควรข้ามแล้ว จะว่าไป4จตุรอาชา พวกเรารอการมาถึงของเธอ4คนจากก้นบึ้งของหัวใจ เพราะฉะนั้นทั้ง4คนได้โปรดให้เรายืมพลังด้วย จะว่าไปแล้วหายไปคนหนึ่งสินะแต่ว่าช่างเถอะพวกท่านนะจงได้โปรดดูแลอาณาจักรบริทาเนียในอนาคตด้วยและอัศวินอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้พูดมาพวกเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์จากเลียวเน็ตนะจะทำเต็มที่เพื่อช่วยเหลือคุณเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงข้างหลังนะครับพวกเราน่ะจะทำเต็มที่เหมือนในตอนนี้เกวนกับเพอร์ซี่เนี่ยถึงกับตกใจอ๋อ ดอนนี่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาโอ้โห โคตรเท่อัศวินศักดิ์สิทธิ์จากเลียวเน็ตฉันอยากจะเป็นแบบนี้บ้างจังและนาซีเนี่ยก็ได้พูดมาให้ฉันเดาเลยคือจตุรอาชาทั้ง4นะคือผู้ที่ยิ่งใหญ่สำหรับอาณาจักรแห่งนี้และแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าฉันน่ะก็เคยได้ยินมาบ้างพวกเขาคืออัศวินในคำทำนายสินะ แต่ว่าฉันคิดว่าความรู้สึกของเพอร์ซอลในตอนนี้นะมันคงแตกต่างและห่างไกลจากพวกเรามากแต่แล้ววินาทีนั้นกเวนก็ได้พูดแทรกคือว่าในตอนนี้ฉันน่ะต้องการกินพุดดิ้งที่แสนจะอร่อยแล้วก็เตรียมเหล้ามา1ลังด้วยเมื่อสิ้นคำพูดกเวนดอนนี่กับแอนเน่น่ะถึงกับตกใจ มันจะทำลายลังปะวะและเหมือนจะมีอัศวินกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังจะไปรายงานเรื่องนี้กับหัวหน้าที่ปราสาทแล้วก็ตัดภาพมาที่ดอนนี่ดอนนี่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดเพอร์ซี่ไปว่า เยี่ยมเลยเพอร์ซิวัลนายในตอนนี้เนี่ยมันอย่างเจ๋งนาซีเนี่ยก็เลยพูดไปว่านี่นายอย่าไปยอเขาสิและแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะว่าไปแล้วอยู่กัน3คนงั้นเหรอแลนสล็อตล่ะทิสตันเนี่ยก็เลยตอบกลับมาว่า ฉันคิดว่าเขาน่าจะอยู่แถวปราสาทนะและเหมือนในตอนนี้ดอนนี่เนี่ยจะยังไม่หยุดพูดแทรกเพอร์ซิวัลเร็วเข้าพวกเรานะต้องจัดกินพุดดิ้งสุดแสนอร่อยเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนอยากกินด้วยว้าวพุดดิ้งทิสตันที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> พุดดิ้งนะไม่ได้น่ากินขนาดนั้นหรอกนะ ฉันว่าก่อนอื่นพวกเราเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่าเสื้อผ้าแต่ละคนเนี่ยหลุดลุ่ยหมดเลยนะแต่แล้ววินาทีนั้นทิสตันกเวนเพอร์ซี่3คนนี้เนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังอะไรบางอย่างและเสียงทิสตันเนี่ยก็ได้พูดมาว่า พลังนั่นเหมือนว่าร้านตัดเสื้อนะคงต้องรอเราไปก่อนแล้วล่ะสิ่งนั้นที่อยู่ตรงหน้านั่น และแล้วปีศาจตรงหน้าก็ได้ปรากฏสิ่งนั้นคือการรวมร่างกันระหว่างกาลานกับมิล่าสกายล่าเสียงของมันได้พูดมาว่าอ๋อ ต้องกำจัดอัศวินในคำทำนายกเวนในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาพวกมันรวมร่างกันเหรอและทิสตันที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้พูดมาคิดในทางที่ดีเลยคือกำจัดพวกแกแค่ตัวเดียวกเวนที่ฟังเนี่ยก็เลยพูดมาว่า สมเหตุสมผลงั้นก็ถึงเวลาแล้วในการขบเคี้ยวขนมและเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่างั้นพวกเราลุยกันเลยเมื่อสิ้นคำพูดเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้าโจมตีส่วนกเวนในตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งท่าของดาบทิสตันในตอนนี้เนี่ยกำลังใช้โหมดนางฟ้าในการต่อสู้ทั้ง3คนเนี่ยโจมตีร่างอัศวินที่ได้มีการรวมร่างกันแต่เหมือนในตอนนี้ร่างรวมร่างนี้เนี่ยจะไม่ได้กากที่คิดเพราะว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ลิต้าที่ได้มีการ teleport ไปเนี่ยยังไม่สามารถ teleport ฟันร่างมันเข้าเลยเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาว่ามันไม่ได้ผลส่วนกเวนเนี่ยก็ได้พูดมาว่าเหมือนว่าการ teleport เนี่ยจะไม่สามารถทำได้และทิสตันเนี่ยก็ได้พูดมาเหมือนว่าเจ้าร่างรวมร่างนี่นะจะแตกต่างจากสองร่างก่อนและภาพของงานก็ตัดมาที่ปราสาทในตอนนี้นะชิออนกับเจดเนี่ยกำลังคุยกันเจดในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาว่า ข้างนอกนั่นน่ะมีเสียงอะไรกันบ้าเอ้ยพวกเรานะควรออกไปช่วยหรือเปล่านะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับท่านทิสตันก็ได้ เหมือนในตอนนี้นั้นเจดเนี่ยกำลังนั่งเฝ้าชิออนที่ในตอนนี้ชิออนนั้นเป็นนักโทษตัวของเจดเนี่ยก็ได้พูดมาว่าฉันต้องมาเฝ้าระวังนายจากคำสั่งของท่านทิสตันเพราะงั้นฉันในตอนนี้เนี่ยจึงไม่สามารถไปช่วยได้ทั้งหมดนี่นะเป็นเพราะว่านายนะตั้งใจในการทรยศรู้เรื่องหรือเปล่าชิออนแต่เหมือนชิออนในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างปิดหูปิดตามากช่างบ้าบอกันจริงไก่แค่เด็กหัวเขียวนั่นคนเดียวนายถึงกับต้องจับกลุ่มฉันนี่เจดนายนะคือเพื่อนฉันไม่ใช่หรือไงเจดในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดกลับไปชิออนตัวนายนะอย่าเปลี่ยนเรื่องส่วนในตอนนี้นายนะก็แค่ตอบฉันว่านายในตอนนี้นะอยู่ฝั่งดีหรือว่าอยู่ฝั่งร้ายทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่กับคำตอบของนายฉันก็จะไม่ให้อภัยนายแน่ถึงแม้ว่าเรานะจะเป็นเพื่อนกันก็ตามและชิออนเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าต้องใช้วิธีการใดที่ฉันทำมีเพียงเหตุผลเดียวฉันต้องการจะปกป้องท่านทิสตันเท่านั้นทำให้เจในตอนนี้เนี่ยถึงกับงงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่เป้าหมายนายน่ะคืออัศวินคำทำนายด้วยเหรอชิออนเนี่ยก็เลยพูดกลับไปนี่นายเนี่ยไม่เข้าใจงั้นสินะอย่างที่เราได้มีการรู้ว่าท่านทิสตันน่ะแข็งแกร่งมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีคนอื่นนะเป็นภาระทำให้การต่อสู้ในครั้งนั้นท่านทิสตันนะได้ตกในอันตรายแน่เพราะฉะนั้นที่ฉันกำลังทำอยู่นั่นนะคือ การลดความเสี่ยงของท่านทิสตันไงล่ะเจที่ได้ฟังเนี่ยถึงกับเหงื่อตกนี่ชิออนแกนี่แกมองโลกอะไรของแกวะชิออนในตอนนี้เนี่ยก็เลยยิ้มให้แล้วไงอะและถ้าเกิดสิ่งนั้นได้มีการเกิดขึ้นจริงล่ะกับท่านทิสตันและนายคิดว่าฉันมองข้ามสิ่งนั้นได้เหรอเจดเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่าฉันว่าแบบนั้นน่ะผลร้ายมากกว่าอีกมั้งแต่แล้ววินาทีนั้นเจดกับชิออนเนี่ยก็สัมผัสได้มีผู้บุกรุกคนหนึ่งเนี่ยกำลังเดินมาตัวของเจดในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดไปว่าเดี๋ยวก่อนนายนะฉันไม่เคยเห็นชุดเกราะแบบนั้นมาก่อนนายคือเด็กใหม่เหรอเฮ้ยตอบหน่อยสิถ้าเกิดนายจะไม่ตอบอย่างนี้งั้นเราก็สามารถคิดได้ว่านายนะคือผู้บุกรุกและอีกอย่างเลยคือที่นายกำลังจะเข้าไปนะตัวของนายนะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าไปคนที่สามารถมีสิทธิ์เข้าไปได้เลยคือราชาหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์และรองหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นตัวของนายนะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าไปที่นั่นและขณะที่เจดกำลังพูดอยู่ชิออนเนี่ยก็ได้พูดว่าที่นายถืออยู่ในมือนะอาวุธชั้นเจดแต่แล้ววินาทีนั้นผู้บุกรุกก็ได้พูดกลับมาว่าขอบใจนะสำหรับคำแนะนำแต่ถ้าเกิดฉันไม่ทำตามล่ะผู้นายจะว่าไงตัวของเจดเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปนี่นายนะไม่รู้จักพวกเราเหรอพวกเราคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ของกลุ่มท่านทิสตันและเมื่อสิ้นเสียงเจดผู้บุกรุกก็ได้พูดกลับมาว่าทิสตันเหรอเจ้าชายแห่งเลียวเน็ตฉันน่ะเคยเชื่อว่าเขาเคยเป็นและชิออนเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา นายไม่ใช่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเลียวเน็ตสินะงั้นที่นายต้องทำเลยคือหันหลังกลับมาและวางอาวุธและแล้วผู้บุกรุกก็ได้หันหลังกลับมาฉันเคยเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเลียวเน็ต ยินดีที่ได้รู้จักนะพวกรุ่นน้องและจากนั้นเจเนี่ยจึงได้ปลดล็อกชิออนและตัวของเจเนี่ยก็ได้พูดว่าเหมือนว่าเรานะต้องจัดการเจ้าหมอนี่ก่อนมีอัศวินศักดิ์สิทธิ์บางคนที่ถูกรายงานว่าเขาเลยคือสายลับแต่แล้ววินาทีนั้นผู้บุกรุกก็ได้พูดกลับมาเป้าหมายของฉันคือ การฟื้นฟูเขาคนนั้น และแล้วมังงะเรื่อง 4 จตุรอาชาตอนที่ 69 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้บอกเลยว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นกำลังดุเดือด เพราะว่าในตอนนี้นั้นทิสตัน เพอร์ซิวัลและกเวนเนี่ยสามคนนี้เนี่ยกำลังผนวกกันในการจัดการกับบัญญัติที่ได้มีการคืนชีพขึ้นมา และอยู่ในร่างรวมร่างที่มีพลังของราชาอาเธอร์ และที่น่าตกใจมากกว่านั้นเลยคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ตนนี้ที่ได้มีการบุกรุกมา เธอคนนี้เคยเป็นหนึ่งในอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเลียวเน็ตแต่ว่าตัวเธอในตอนนี้นั้นกลับเลือกในการเดินหันหลัง และถ้าเกิดใครจำได้จะบอกได้ว่าแลนสล็อตเนี่ยกำลังตามหาอัศวินตนนี้อยู่ ดังนั้นแล้วในตอนนี้แลนสล็อตกำลังมุ่งหน้ามา ความสัมพันธ์ระหว่างอัศวินผู้บุกรุกกับแลนสล็อตนั้นคืออะไร เหมือนว่ามังงะตอนนี้เนี่ยจะมีคำถามเยอะแยะมากมาย และต่อไปจะเข้าสู่ช่วงตัวอย่างตอนต่อไป นี่เรานะไม่สามารถสู้เธอได้เลยเหรอ บ้านะมือของเราในตอนนี้ไม่สามารถขยับได้ คลื่นความเย็นนี่มันอะไรกัน คลื่นระเบิดเพลิง คุณคือรองผู้บังคับบัญชาหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ท่านกิลล่า และแล้วมังงะในตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ